สวัสดีครับ ผมก้องนะครับผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้เราอยู่กับรถของพี่ครรชิตนะฮะ เอฟ ซี จังหวัดเพชรบุรีนี่เองนะครับเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider Wide Body ยก สาม นิ้วไปดูกันเลย คันนี้นะครับนี่คือ ดี บี แอล XLT นะฮะนั่นคือตัวท็อป สี่ ประตูสีดำนะครับ XLT ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าตาเป็นแบบนี้ ใส่ชุด Wide Body เข้าไปรอบคันนะครับเป็นทรงเมกานะครับยกหน้า สาม หลัง สอง กับยางแอมขอบ ยี่สิบ ครับ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า ขอบ ยี่สิบ ชุดยก Profender แล้วก็ข้างหลังนะฮะก็ใส่เป็นตัวโป่ง wide body ออกมานะครับมันก็จะพอดีซุ้มล้อแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ไฟท้าย แอล อี ดี ฝาครอบท้าย นี่คือหน้าตาเหมือนรถที่ขายกันที่อเมริกานะครับเช่นเดียวกันนะฮะของพี่ครรชิต พรุ่งนี้นะครับก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะส่งมอบให้กับพี่ครรชิต เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละรายการข้างหน้าว่ามีอะไรยังไงน่าสนใจบ้างกับการแต่ง wide body คันนี้ออกมาทำยังไงถึงได้หล่อได้ขนาดนี้นะครับ ไปดูกันทีละรายการเลยดีกว่านะครับ นี่เลย ชุดหน้าชุดนี้เขาเรียกว่าชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider Wide Body นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เป็นยังไงนั่นก็คือตัวกระจังมันจะใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนทั้งชิ้นหน้าเปลี่ยนทั้งคานล่างนะครับ แล้วก็ตีโป่งออกซ้ายขวานะครับ มาดูการตีโป่งของเขาเนี่ยก็คือตีให้แก้มเขาเนี่ยอ้วนออกมานะครับ body เขาจะอ้วนออกมาอีกฝั่งละ เจ็ด นิ้วเลยนะครับ ฝั่งละ เจ็ด นิ้ว ก็จะเหมือนรถทรงของอเมริกาซึ่งใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าการตีโป่งออกมาแบบนี้เนี่ยก็ต้องทำล้อให้มันยื่นออกมาตามด้วยไม่งั้นล้อมันจะหบหุบนะฮะ ไฟหน้านะครับที่เห็นกระพริบกระพริบอยู่แบบนี้สวยๆ นี่คือไฟหน้ามัสแตงนะครับ ไฟหน้ามัสแตงก็จะประกอบไปด้วย สี่ step เลยนะฮะ อันดับแรกก็คือไฟ สาม step ที่วิ่งแบบนี้ แล้วก็ไฟ daytime นะครับเป็นไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็วงแหวนนะครับ แล้วก็เป็นตาสีฟ้าด้วยนะครับ ก็เขาเรียก Devil Eye อ่าสีฟ้าแบบนี้นะครับ สองจุดครับ ใส่เข้าไปก็หล่อเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider Wide Body นะครับ ข้างบนก็ใส่สกู๊ปม้านะครับ ใส่สกู๊ปม้าเข้าไปเป็นสกู๊ปทรงฟิต แล้วก็เป็นตัวม้านะครับ สีดำเงาแบบนี้ของพี่ครรชิตนะฮะ สั่งตรงมาเลยนะครับ เอฟ ซี เราจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ไปไปดูชุดยกกันนะครับ ชุดยกของพี่ครรชิตนะครับ เป็นชุดยกของ Profender นะครับ ของ Profender เนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าโช้คอัพแบบ Monotube ครับ เปลี่ยนโช้คอัพตัวนี้คือเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น Monotube สองจุดศูนย์ นะครับ พร้อมกับปีกนกนะครับ ปีกนกปรับองศา ปีกนกปรับองศาตัวสีแดงๆที่เราเห็นเนี่ยนี่คือปรับองศาให้สามารถที่จะตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้นะฮะ ระยะของอตัวล้อเขาก็จะพอดีนะครับ ก็จะพอดีสามารถที่จะได้มาตรฐานควบคุมได้นะครับ ในอนาคตปรับเปลี่ยนได้ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับ แล้วก็ใส่สปริงตัวเดิมนะครับทำให้ความสูงของรถเนี่ยสูงขึ้น สาม นิ้วนะครับ หน้า สาม นิ้วเลยนะฮะอ่ะนี่คือชุดยกของ Profender นะครับ กับโช้คอัพที่เราเห็นไปเต็มๆเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะ ด้านข้างของเขาเนี่ยเขาก็จะตีโป่งออกมาแบบนี้ ล้อเขาก็ต้องดันออกมา เพราะฉะนั้นเราจึงจึงใช้ offset ลบยี่สิบสี่ กับคันนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ ไปดูกัน นี่คือ offset ของล้อเขานะฮะ ล้อ ขอบ ยี่สิบ นะครับ กับยางตัวนี้เป็นยาง เอ ที นะครับ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า ขอบ ยี่สิบ สามศูนย์ห้า นะครับ ห้าสิบห้า ขอบ ยี่สิบ ก็คือใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากเทียบเท่ากับ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ยาง เอ็ม ที นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัว offset ที่ว่าลึกเนี่ยก็คือลึกเข้าไปถึง ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ ก็ทำให้ได้ความสูงประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนราวหลังคากับกันศาสตร์ก็ใส่เข้าไปกับเป้ารองมือนะครับ สติ๊กเกอร์พี่ครรชิตไม่ได้ใส่นะครับ roll bar พี่ครรชิตก็ไม่เอา เขาจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ เป็นกระบะนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยสังเกตเห็น wide body ไหมฮะ wide body เนี่ยก็คือทำให้ body เขากว้างออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ไฟท้ายตัว C นะครับ เปลี่ยนทั้งโคมนะครับ โคมเดิมก็เก็บไว้นะครับ เผื่อจะมาสลับสับเปลี่ยนใส่ทีหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบฝาท้าย ครอบฝาท้ายตัวนี้ก็จะเว้นโลโก้ไว้นะครับ F O R D ตัวนี้ก็เลือกสีได้นะนะครับ แต่พี่ครรชิตรถสีดำเขาก็เลยทำเป็นสีดำแบบนี้นะครับ กันชนท้ายก็เป็นทรงห้างของเดิมที่ติดมาจากโรงงาน มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดแบบนี้นะครับ อ่ะ ไปวนดูรอบคันหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปส่องดูข้างในรถพี่ครรชิตกัน ว่าทรงอเมริกาหน้าตาแบบนี้เนี่ยตี wide body ออกมาแบบนี้เนี่ยหล่อขนาดนี้ข้างในมันจะสวยจะหรูแค่ไหนนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตเห็นความกว้างของ body ของเขา แล้วก็ตัวซุ้มล้อกับยางซึ่งมันพอดีกันเลยนะครับ เป็นยางดอก เอ ที ด้วย ตัวนี้ความเงียบเนี่ยก็จะดีกว่ายาง เอ็ม ที ซึ่งเป็นยาง mud terrain ที่ว่าเอาไว้วิ่งโคลนวิ่งดินวิ่งทรายนะครับ ตัวนี้ก็ all terrain วิ่งได้ทั้งเส้นทางที่เป็น ทางเรียบถนนดำถนนแดงวิ่งได้หมดนะครับ นี่คือความหล่อของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider Wide Body นะครับ ไปดูข้างในรถกันก่อนนะครับ ข้างในรถของพี่ครรชิตเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ออโต้หก speed นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด ภายในเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ พร้อมกับเดินด้ายสีเทานะครับ แล้วก็จะมีเกียร์อัตโนมัติ หก speed นี่ดูที่เกียร์เลยนะครับ เห็นไหมครับ เกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับ ตัวระบบแอร์ แล้วก็ตัวจอ แปด นิ้วครับ เป็น Sync สาม ของ Ford นะครับ ตัวจอของเขาก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะมีพวงมาลัย multifunction อ่า พวงมาลัย multifunction ก็ไปควบคุมเครื่องเสียงได้ฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอาไปควบคุมความเร็วรถด้วยฝั่งหนึ่งนะครับ เป็น cruise control ด้วย แล้วก็เป็น limit ความเร็วด้วยนะครับ หน้าจอหน้าปัดก็จะเป็นภาษาไทยแล้วตอนนี้ สามารถพูดคุยภาษาไทยกับรถได้เลยนะครับ คำสั่งภาษาไทย ออกแบบมาเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล ที ตัวท็อปเกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ กุญแจรีโมท สอง ดอกครับผม นี่คือระบบของเขานะฮะ พวงมาลัยเนี่ยเป็น power ไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เท่าไหร่เอ่ย เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าครับ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะฮะ ความสูงสูงมากๆเลยนะฮะ แต่ก็สูงไม่เกิน สองเมตรสิบ นะฮะ เข้าห้างเข้าใต้ถุนอะไรได้สบายเลยนะครับใครที่สนใจหน้าตาแบบนี้นะฮะ เป็นรถทรงที่ขายที่อเมริกากันนะครับ ก็คือบอกกันเลยฮะว่าจะเอารถเหมือนพี่ครรชิตนะครับ จะตี wide body ทรงอเมริกา ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆ ใครอยากจะปรับเปลี่ยนตรงไหน ชอบตรงไหนเป็นพิเศษ ใส่เข้าไปได้ อันไหนไม่ชอบถอดออกได้นะครับ เราบริการทำแบบนี้แล้วก็ส่งมาให้ถึงบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องเอกสารไฟแนนซ์เจ้าหน้าที่บริการถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ ใครสนใจทำยังไงดีนะครับก็เอาเบอร์นี้ไปก่อนเลยนะครับนี่คือเบอร์ของก้องนะครับศูนย์ แปด หก เก้า เก้า หก เก้า หก ศูนย์ หก เอาเบอร์นี้เนี่ยเข้าไป add ไลน์ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็สามารถโทรมาคุยกับผมได้เลยนะครับโทรมาคุย รายละเอียดการออกรถของแถมของแต่งอะไรที่เราจัดได้หล่อขนาดนี้เราจัดเต็มให้เลยนะครับนะใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจนะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามเพจผู้จัดการก้องเกลียวไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมีคลิปต่อไปเราจะได้ไม่พลาดนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากรถพี่ครรชิตไว้ด้วยนะฮะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider Wide Body ยก สาม นิ้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ